คืนนั้นเราตั้งแคมป์กลางเขา เงียบจนวังเวง ไม่มีแม้เสียงสัตว์หรือลมพัด จู่ๆ เพื่อนชี้ไปที่โขดหิน เห็นผู้หญิงนั่งหันหลัง ผมยาว เธออยู่นิ่งเหมือนรูปปั้นไร้ชีวิต เราตะโกนเรียก ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีแม้เสียงขยับ ยิ่งเงียบยิ่งขนลุกไปทั้งตัว แล้วเธอก็หันมา ใบหน้ามืดมิด ดวงตาสีแดงก่ำ จ้องเขม็งเหมือนจะกลืนเรา ความเงียบนั้นกดดันจนเราแทบหายใจไม่ออก หนักอึ้งไปทั่วบริเวณ เธอลอยเข้ามาใกล้ ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงเสื้อผ้า นอกจากความเงียบเท่านั้น เรากับเพื่อนวิ่งหนีสุดชีวิต ไม่เคยลืมความเงียบที่ตามติด ตั้งแต่นั้นไม่กล้ากลับไปอีกเลย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เค ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง